ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดาสงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณ งามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเรียกว่าตอนนี้น่าสนใจมากนะคะ ก็ชาวราศีมังกรอาจารย์เราจะทราบได้ไงคะว่าเป็นชาวราศีมังกร
ค่ะชาวราศีมังกรนะคะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่นะคะ15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแพะทะเลนะคะตรงนี้เรียกว่าชาวราศีนะคะและลัคนามังกรนะคะก็คือนะคะผู้ที่ผูกดวงชะตานะคะด้วยวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิด นำมาผูกดวงชะตานะคะแล้วลัคนาของท่านเนี่ยสถิตที่ราศีมังกรนะคะตรงนี้จะให้ความแม่นยำมากกว่าชาวราศีนะคะ ค่ะ
ค่ะลัคนานี้จะต่างกันไงคะอาจารย์
ค่ะเมื่อสักครู่ได้พูดไปนะคะว่าลัคนาต้องใช้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต่างจากชาวราศีตรงที่ชาวราศีเนี่ยจะรู้เพียงนะคะ
ค่ะ
วันที่เกิดนะคะและเดือนที่เกิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นลัคนาเนี่ยก็คือ จะลึกจะละเอียดจะใช่บุคคลตัวตนบุคคลคนนั้นนะคะแต่ชาวเนี่ยกว้างนะคะแล้วก็ชาวนี่คือหลายคือเหมือนทั้งประเทศประมาณนี้นะคะคือกว้างแล้วก็ไม่คือยัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ชาวราศีเนี่ยคือผู้ที่มีดาวพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีนั้นๆคือเลขหนึ่งไทยนะคะ
ค่ะ
เลขหนึ่งเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรอาจารย์สัญลักษณ์หรือว่านิสัยรูปร่างนี่เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ตามสัญลักษณ์ราศีนะคะที่หน้าจอนะคะเป็นรูปแพะทะเลนะคะเพราะฉะนั้นคนมังกรนะคะก็จะมีลักษณะเนี่ยเรียกว่าแพะทะเลเนี่ยส่วนบนจะเป็นแพะภูเขาส่วนล่างจะเป็นหางปลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าคนมังกรเนี่ยเป็นคนที่มีความอดทนนะคะปรับตัวนะคะคือสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งเรียกว่าทั้งบนบกและในน้ำนะคะเพราะว่าสัตว์ลักษณะสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นทั้งแพะเป็นบนบกและในน้ำเนี่ยนะคะเรียกว่าเป็นลักษณะนิสัยที่ปรับตัวได้แล้วก็มีความอดทนสูงแล้วก็อดทนต่อสู้จนถึง
ค่ะ
เรียกว่าวาระที่จะประสบความสำเร็จก็จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่นะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะเรียกว่า ชาวราศีมังกรเนี่ย เป็นราศีเป็นจรราศีเป็นราศีแม่ธาตุดิน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นภพกรรมะ
ค่ะ
ของดวงเมือง
ค่ะ
หรือว่าดวงโลก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นปฐวีธาตุชั้นหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความมุ่งมั่นแล้วก็อะไรอีกอาจารย์
ค่ะ มีความมุ่งมั่นอดทนนะคะมักใหญ่ไฟสูงนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าทำอะไรแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำนะคะเป็นคนที่คิดการใหญ่นะคะและสุดท้ายเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยเพราะว่าคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวประจำตัวเป็นดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์เนี่ยเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากไตร่ตรอง
ค่ะ
ละเอียด
ค่ะ
นะจะทำอะไรแต่ละครั้งนะคะก็ต้องคิดให้รอบด้านเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงส่วนใหญ่เนี่ยจะได้ดีในช่วงอายุมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยกตัวอย่างอาจารย์
ค่ะอย่างประเทศไทยเรานะคะก็จะมีนะคะคนลัคนาราศีมังกรก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีนะคะท่านสมัครสุนทรเวชและท่านประยุทธ์จันทร์โอชา
ค่ะ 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 ค่ะรูปร่างสูงใหญ่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ดีเมื่ออายุมากขึ้น
ใช่ค่ะ
พออายุมากขึ้นก็เริ่มมีอำนาจ ท่านสมัครเนี่ยอายุประมาณ70อาจารย์ตอนนั้นรู้สึกได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ค่ะ ก็วัยพระเสาร์พอดีนะคะ
วัยพระเสาร์เพราะฉะนั้น ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยจะมีความมุ่งมั่นมีความเรียกว่ามีอำนาจ
ค่ะ
มีวาสนาเมื่อภายแก่
ค่ะ
เมื่อภายอายุมากขึ้นภายแก่นี่ฟังดูแล้วมันยังไงนะอาจารย์เมื่ออายุมากขึ้นก็จะเป็นผู้มีอำนาจแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าวิเคราะห์ มีการวิเคราะห์มีการวิจัย มีความสุขุมรอบคอบมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นมิตรกับทุกคน
ใช่ค่ะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ดาวประจำตัวอาจารย์ของชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรตอนนี้
ค่ะ
ชาวราศีมังกรเนี่ยมีดาวพระเสาร์เป็นดาวตนุลักษ์คือดาวประจำราศีเพราะฉะนั้นตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระกระดุมพระก็หมายถึง
การเงินการทองรายได้หลักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รายได้ทั้งหมดทั้งมวลเพราะฉะนั้นตอนนี้ชาวราศีมังกรมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะอาจารย์ตอนนี้
ค่ะ ดาวประจำตัวของท่านณขณะนี้นะคะและที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ภพกดุมภะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาเป็นสองแก่ลัคนาเรียกว่านำหน้าลัคนา
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาท่านมุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินอยากสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมุ่งมั่นในเรื่องการหาเงินหาทองเป็นหลัก
ค่ะ
ในช่วงนี้นะคะและ ถามว่าดีไหมนะคะในส่วนหนึ่งเนี่ยเรียกว่าดีมาก
ค่ะ
เนื่องจากเรือนกระดุมพระเป็นเรือนคู่มิตรนะคะเรือนพระราหูนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะมีมิตรผู้ให้การช่วยเหลือในเรื่องการเงินการทองกับท่านด้วยนะคะแต่พระเสาร์เองนั้นนะคะเป็นดาวแห่งโทษทุกข์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะวิตกกังวลนะคะและคิดเยอะคิดมากในเรื่องการเงินการทองทำให้มีความเครียดเกิดขึ้นในเรื่องอาชีพการงานของท่าน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแต่ก็ยังดีกว่า ลัคนาราศีอื่นที่เสาอยู่กระดุมพระนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่าเป็นตัวท่านเองเนี่ยก็มุ่งมั่นขยันหาเงินหาทองในช่วงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
จนถึงค่ะอาจารย์
ค่ะ
วันที่ 19 พฤษภาคม 2568 นะคะ ดาวประจำตัวของท่านจะยกย้ายเข้าที่ราศีมีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นภพสัตชะ
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าตอนนั้นก็จะดีอีก
จะดีอีกนะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านเนี่ยยกเข้าภพสัตชะเนี่ยเรียกว่าในเรื่องสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดการเดินทางการติดต่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ท่านเนี่ยเข้าสังคมได้เรียกว่าได้รับผลประโยชน์ด้วยนะคะ
ค่ะ
จะมีจังหวะ ในช่วงวันที่ 5 พฤษภาคม ถึงวันที่ 19 พฤษภาคมที่ดาวพระเสาร์เนี่ยมีโอกาส
ค่ะ
เจอกับคู่มิตรใหญ่นะคะ
ค่ะ
เพื่อนแก้วเกลือขวัญนั่นเองก็คือพระราหู
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมังกรในจังหวะ เริ่มต้นวันที่ 5 พฤษภาคมถึงวันที่ 19 พฤษภาคมนะคะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภ เพราะว่าพระราหูจะเข้ามาอยู่ในภพการเงินการทองร่วมกับพระเสาร์
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนั้นเนี่ยชิมลาง
ค่ะ
นะคะ ในเรื่องลาภผลรายได้
ค่ะ เรื่องเงินเงินทองทอง
เรื่องเงินเงินทองทองนะคะ
ค่ะ
อีกสักนิดนึงนะคะอาจารย์ลีลาของดาวพระเสาร์เองนั้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีการเดินโคจรถอยหลังนะคะกลับมาที่ราศีกุมในวันที่
ค่ะ
23 สิงหาคมนะคะ มาร่วมกับดาวพระราหูนะคะ ยาวไปจนถึงนะคะวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีกุมมีโอกาสที่จะได้โชคลาภเงินทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนะคะคู่มิตรช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
จากบ้านที่ดินนะอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ค่ะ
หรือได้โชคลาภต่างๆจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ
ค่ะ
เป็นโชคลาภใหญ่ มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีตั้งตัวได้สมหวังดังตั้งใจอย่างแน่นอนค่ะ
ก็ต้องสาธุแล้วถ้าแบบนี้ <laughs> นะคะชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเรียกว่าได้ลาภใหญ่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มิตรผู้ให้การช่วยเหลือเรียกว่าเป็นแบบหัวกะทิอาจารย์ตอนนี้นะเรียกว่าเป็นผลดี
ใช่ค่ะ เป็นผลดีนะคะ
นะคะ เอา แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง
ใช่ค่ะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีโยกเกณฑ์ที่ไม่ดีนะคะ เช่นเสาร์ทุราทุราโยกพระราหูค้นทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ดีกว่าปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอน คือมีเงินเข้ามาให้จ่ายนั่นเองค่ะ
ค่ะ เรียกว่า30ปีมีหนึ่งครั้งแล้วก็โดยเฉพาะเสาร์กับราหูเนี่ยเป็นมิตรกันเพราะฉะนั้นก็ได้ความมั่นคงเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะดีกว่าราศีอื่น
ดีกว่าราศีอื่น
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์เมื่อพระเสาร์แล้วเราก็ต้องไปที่ดาวพระราหูอาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าเสาราหูเป็นเพื่อนแก้วเกลือฝันเป็นคู่มิตรใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่2โคจรไปสถิตภพที่3แล้วก็เดี๋ยวจะโคจรยกย้ายเข้ามาสถิตที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพกระดุมพระณตอนนี้และหลังจากนี้อาจารย์
นะคะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้จนถึงบัดนี้นะคะ พระราหูเนี่ยอยู่ภพสัตชะ
ค่ะ
ถือว่าท่านเนี่ยนะคะ ได้มีโอกาสที่จะติดต่อกับผู้มีอิทธิพลนะคะ คนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ หรือ เข้าไปในสังคมที่มีผลประโยชน์ในเรื่องการเงินการทองนะคะเพราะว่าพระราหูมาจากเจ้าเรือนกระดุมพระกระดุมพระสัชชะ
ค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะเรียกว่า หา เรียกว่าทำมาหากินนะคะ
ค่ะ
ในสังคมเนี่ยได้ผลประโยชน์นะคะก็คือมีการออกไปติดต่ออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะค่ะ
ได้เงินนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะพระราหูนะคะจะยกเข้าที่ราศีกุมในวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเข้าพบกระดุมพระกระดุมพระเป็นเกษตร มีทั้งข้อดีและมีทั้งต้องระวังแต่ข้อดีเนี่ยมากนะคะเพราะว่า18
ค่ะ
ปีนะคะที่พระราหูเนี่ยจะย้อนกลับเข้ามานะคะที่ราศีกุมนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะได้เงินได้ทองนะคะหรือบางท่านเนี่ยได้งานที่มีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น
มีหนึ่งครั้ง ค่ะ
นะหากท่านทำงานถูกทางเกี่ยวกับพระราหูมีโอกาสที่จะร่ำรวยได้นะคะมี เกี่ยวกับงานต่างประเทศ
ค่ะ
เกี่ยวกับงานวงการบันเทิงเกี่ยวกับงานออนไลน์เกี่ยวกับงาน กลางคืนก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำในระหว่างที่พระราหูเนี่ยอยู่โคจรเป็นเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่เกณฑ์นี้ก็ได้เกณฑ์พระราหูค้นทรัพย์พระราหูล้วงทรัพย์เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เงิน
ค่ะ
เพื่อหน้าตาของท่านด้วย
ค่ะ
นะคะแล้วก็กล้าใช้เงินกล้าลงทุนนะคะในจังหวะที่พระราหูค้นทรัพย์แต่ก็อย่างที่บอกไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีโชคดีเพราะว่าในปีนี้พระเสาร์กับพระราหูเนี่ยร่วมราศีกันได้คู่มิตรใหญ่ในภพกระดุมพระ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็ขอให้ท่านเนี่ยได้เร่งกอบโกยเก็บเงินเก็บทองนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยากจะใช้เงินเนี่ยก็ขอให้ซื้อเป็นทรัพย์สินที่
อ่า ค่ะ
สามารถ
อสังหาริมทรัพย์
ใช่ค่ะเก็บเป็นหลักฐาน
อ่า เป็นหลักทรัพย์จะมั่นคง
เป็นหลักทรัพย์หลักฐานนะคะ
อย่าเก็บเป็นเงิน
ใช่ค่ะ
เก็บเป็นเงินและใช้เยอะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้เก็บเป็นหลักทรัพย์เป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์ต่างๆเนี่ยจะอยู่ได้นาน
หรือจะนำไปซื้อประกันภัย
อ่ายิ่งดีใหญ่เลย
นะคะเก็บไว้นะคะก็จะถือว่าให้คุณกับคนลัคนาราศีมังกรนะคะก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ต้องจ่ายเงินนะคะ
จ่ายเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ได้มาเยอะจ่ายเยอะ18 ปีมีหนึ่งครั้งเพราะฉะนั้น เรียกว่า ให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรเนี่ยลองย้อนกลับไปดูเมื่อ18 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ที่ตอนที่ช่วงระยะเวลาที่ดาวพระราหูสถิตอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
ว่าณเวลานั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้าง
ค่ะ
เรียกว่าย้อนดูได้เลยอาจารย์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือจะได้เป็น
ใช่ค่ะ
บรรทัดฐานแล้วก็จะได้รู้ว่าอ๋อณ18 ปีที่แล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราแล้วก็ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นอีก
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็นี่คืออิทธิพลของดาวพระราหูอาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหมคะ
ค่ะพระราหูจะ อยู่ที่ราศีกุมไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนะคะ 2569 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเนี่ยยาวนาน
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อีก1 ปีครึ่ง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระราหูเนี่ยสถิตอยู่ราศีละ1 ปีครึ่งพระเสาร์เนี่ย2 ปีครึ่งเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาเรียกว่า เสพสุข
ใช่ค่ะ
เสวยสุข
เก็บเงินเก็บทองนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวพระราหูโคจรมาทับลัคนา
ได้เลย ค่ะ
ก็มีทั้งดีและมีทั้งต้องระวังอีกเช่นกัน
มาเรือนคู่มิตรอีก
ใช่ค่ะ
นะคะณเวลานั้นเรามาว่ากันอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราไปตอนดาวพฤหัสบดีนะคะอาจารย์
ค่ะ
ทายปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนสัจจะภพที่3และก็เจ้าเรือนวินาศหรือวินาศนะภพที่12ตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศี
ราศีพฤษภค่ะ
พฤษภเป็นภพอะไรคะอาจารย์
เป็นภพปุตตะค่ะ
ปุตตะก็เป็นสิ่งดีงาม โชคลาภความสำเร็จสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ สหัชชะไปปุตตะ
ค่ะ
ท่านมีโอกาสที่จะได้เพื่อนเป็น เรียกว่าคนอายุน้อยกว่าหรือเข้าสังคมกับผู้มีความรู้มีวิชาการแต่ก็เป็นคนที่อ่อนไหวกว่าท่านแล้วก็ให้ลาภให้ผลให้
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าให้ความอุดมสมบูรณ์กับท่านนะคะให้โอกาสดีๆกับท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าได้ราชเกณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสเขาเรียกว่าตรีโกณนะคะร่วมธาตุนะคะถึงลัคนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าพฤหัสเนี่ยคุ้มดวงชะตาเพราะว่าดาวพฤหัสเองเนี่ยโคจรเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่งกระแส นะคะถึง
ค่ะ ถึงค่ะ
ลัคนานะคะเรียกว่าเป็นเกณฑ์พฤหัสนะคะอยู่ในภพส่งกระแสไปถึงภพที่5และภพที่9
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศีมังกรเนี่ยถือว่ายังดีอยู่
ค่ะ
ทั้งในเรื่องความรักเรื่องบุตรบริวารนะคะเรื่องเจ้านายผู้ใหญ่นะคะให้คุณกับเจ้าชะตาแล้วก็ในเรื่องการลงทุนในเรื่องการคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่าโครงการต่างๆของท่านเนี่ย ประสบความสำเร็จดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาจากเจ้าเรือนวินาศอีกด้วยนะคะวินาศปุตตะบางท่านเนี่ยอาจจะมีการวางแผนในเรื่องการมีบุตรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันคือวางแผนแล้วบุตรไม่มาแต่พอไม่เครียด
ค่ะ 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 ค่ะ
ปล่อยสบายๆเนี่ยกลับมีบุตรแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกันหรือบางท่านเนี่ย มีลูกน้องก็มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องนะคะเรียกว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมาช่วยอุปถัมภ์ท่านในช่วงนี้นะคะจนกว่าดาวพฤหัสบดีนะคะจะโคจรยกย้ายนะคะไปที่ราศีมิถุนเป็นภพอริ
ค่ะ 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 ค่ะ
หลังจากนั้นต้องระวังแล้วค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเอาต่ออีกหน่อยเลยอาจารย์เพราะว่าเดี๋ยวก็ย้ายแล้ว
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะคนลัคนาราศีมังกรนะคะต้องระวังนะคะในเรื่องนะคะมีโอกาสนะคะที่ จะมีปัญหากับเจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ
นะคะหรือเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะในเรื่องความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันนะคะเพราะว่าพฤหัสเองเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสหัชชะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังแต่ปีนี้พฤหัสบดีเนี่ยโคจรถึง2ราศี3ราศี
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่ดีของคนลัคนาราศีมังกรอีกหนึ่งจุดก็คือ หลังวันที่2ตุลาคม
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายเข้าที่ราศีกรกฎเป็นภพปัตตนินะคะมีโอกาสดีๆนะคะที่ท่านจะได้คู่ค้าคู่ครองหุ้นส่วนผู้ร่วมงานที่มีความรู้ความสามารถนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
อุปถัมภ์หรือเพื่อนนะคะที่ดีนะคะเข้ามานะคะพฤหัสอยู่ตรงนี้มาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนลัคนาราศี
ค่ะ
มังกรมีโอกาสที่จะเฮงดวงดีนะคะ พร้อมรับเสาราหูและพฤหัสมหาอุด
ค่ะ
เล็งลัคนา
ค่ะ
อย่างแน่นอนนะคะพฤหัสนะคะจะอยู่ที่ราศีกรกฎจนถึงนะคะวันที่นะคะ23
ค่ะ
ธันวาคม 2568 แล้ว ดาวพฤหัสก็จะยกกลับเข้าไปที่ราศีมิถุน
ค่ะ
นะคะภพอริท่านก็ต้องระมัดระวังในเรื่องคำพูดคำจาหรือความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรมาสถิตที่ราศีกรกฎช่วงนั้นโดยเฉพาะชาวราศีมังกรซึ่งมีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับอยู่เนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นผลดีด้วย
เป็นผลดี
เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีดาวพระอาทิตย์คู่นี้ก็เรียกว่าเป็นคู่
คู่มิตรใหญ่นะคะ
มิตรใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อมิตรก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็ระยะเวลาเนี้ยดาวพระฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนสัจจะเจ้าเรือนวินาศเนี่ยโคจรเนี่ยปีนี้3ราศีอาจารย์
ใช่ค่ะ
โคจรย้ายไป
ค่ะ
กลับมา
ค่ะ
กลับมาแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแบบว่าต้องคิดทบทวนด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องมีเรียกว่ามีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นด้วยแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะห้ามไปก็เรียกว่า
แข็งข้อ
แข็งข้อหรือ
แสดงออก
ที่เกินหน้าเกินตาไม่ได้
ใช่ค่ะหรือไปขัดแย้ง
นะคะ ก็จะมีความเสียหายเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้
ใช่ค่ะ
เรียกว่า ไม่ไป แสดงอะไรที่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ ให้
ขัดแย้งนะคะกับผู้หลักผู้ใหญ่
ใช้คำพูดคำจาหรือ
ให้อ่อนโยนเข้าไว้นะคะ
ให้อ่อนโยนเข้าไว้อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรนะคะค่ะช่วงนี้เราก็ได้เวลาพักกัน
สักครู่ค่ะ
ค่ะ